สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้ชวนทุกท่านมาทานแจ่วฮ้อนรสเด็ดนะร้านดังที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับร้านขึ้นชื่อครับร้านนี้คือร้านแก่นจันทร์นะครับ ลูกค้านี่แน่นร้านประจำเลยครับนี่ก็เป็น เซตชุดใหญ่สั่งมาทานที่บ้านนะครับชุดละสามร้อยบาทแล้วก็มีชุดเล็กนี่สองร้อยบาทอันนี้ก็จัดชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ก็จะเป็นเนื้อรวมจะมีทั้ง หมูและเนื้อนะครับผมแล้วก็มีผักที่ให้มาดูน้ำจิ้มที่ได้มาจะมีสองสูตรก็จะมีน้ำจิ้มอีสานนะฮะขมนิดๆแล้วแต่ชอบแล้วก็น้ำจิ้มสูตรทั่วไปแจ่วฮ้อน อ่าถือว่าเป็นเมนูเด็ดยอดนิยมเป็นเมนูสุขภาพที่มีผักมีเนื้อ อ่าทานช่วงเย็นก็จะเบาท้องนิดหนึ่ง สายที่รักสุขภาพก็จะเน้นผัก นะเป็นเมนู สะดวกรวดเร็วนะ ชุดละสามร้อยบาทรสชาติดีครับ นี่ฮะ นี่ฮะ หมักมาเรียบร้อยน้ำจิ้มรสเด็ด สองสูตรนะครับผมเนี่ย มาถึงก็สะดวกแกะถุงเทน้ำซุปใส่แล้วก็นำผักใส่แล้วก็ นำเนื้อ ลงไป ซุปรวมกันตรงนี้ฮะ ดูว่ามีอะไรบ้าง มีตับแล้วครับแล้วก็ เนื้อหมูที่ผ่านการหมักมาแล้ว มีเนื้อมีหมูด้วย สองสูตรเนี่ยหมูสามชั้นนะเนี่ย สะดวกครับสั่งมาทานเองที่บ้าน เนี่ย ผักบุ้งผัก กาดผักกะหล่ำเนี่ยเนี่ยแล้วก็ที่เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือผักชี ผักชีลาวเนี่ยแล้วก็วุ้นเส้น เนี่ยผักบุ้งนะแล้วก็มีใบ นางเลิศหรือผัก เอ่อเขาเรียกว่าชะพูช้าพูนะภาษาอีสานก็ผักนางเลิศ นะ อ่านี่คือแจ่วฮ้อน ครับผมมาทานด้วยกันครับ อร่อยๆครับผม เนี่ย น้ำซุปเข้มเข้มข้นอร่อยครับร้านขึ้นชื่อเลยครับท่านใดผ่านไปก็เชิญแวะ ชิมแวะลองได้เลยนะครับเมนูแจ่วฮ้อนรสเด็ด แก่นจันทร์ที่อำเภอนางรองครับผม เนี่ย จะทานที่ร้านหรือว่าสั่งมาทานกับครอบครัวที่บ้านก็ได้เช่นกันครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ